สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เกิดมาชาตินี้ วิบากกรรมติดตัว คนเกิดวันอาทิตย์ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามช่องเสมอมานะคะ หากท่านไหนอยากให้กำลังใจเพิ่มเติมสามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ในเรื่องของกรรมนั้นไม่สามารถลบล้างไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว แต่ว่าเราสามารถให้กรรมดีนั้นส่งผลเร็วและมาก่อน ในขณะที่ให้กรรมชั่วส่งผลช้า หรือว่าแผ่วกำลังเบาบางลง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะถูกลบหายไป ดังนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องค่ะ เนื้อหาการแก้กรรมจึงเป็นแนวทางในแบบพิธีกรรม การทำเข้าแบบที่ควรทำ ด้วยอาการน้อมจิตให้อ่อนโยนลง ขอเพียงจิตอ่อนโยน การขอขมาใดๆแก่ใคร ย่อมเกิดผล หากมีความลังเลสงสัย ก็อย่าทำให้เสียของเลยนะคะ เพราะว่าจิตไม่อ่อนโยนเพียงพอ ศรัทธาต้องมาก่อน ผลกระทำจึงจะมาเต็มค่ะ สำหรับคนเกิดในวันอาทิตย์นะคะ วิบากกรรมที่ติดตัวอยู่เสมอนั้น มักจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กอาจจะเกิดความลำบาก และเมื่อโตขึ้นแล้วก็ยังเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินการทองเสียอีกด้วยนะคะ เป็นคนชอบเชื่อคนง่ายแล้วก็ไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนกตัญญูกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงเคยสังเกตไหมว่าจะต้องเจอปัญหากับเรื่องคนอื่นอยู่เสมอ ท่านช่วยใครไปก็ตาม คนนั้นมักจะต้องสร้างปัญหาให้กับท่านเสมอ เวลาช่วยแล้วเขาจะมองไม่เห็นความดี มาถึงการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ให้พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกวันเกิด ให้ผู้ที่เคยล่วงเกินกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ข้อถัดไปก็คือ หากมีคนที่ล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ หาเงินไปคืน และขออโหสิกรรมซะ เพื่อชีวิตเราจะได้ดีขึ้นต่อไป หากมีเวลาให้ตักบาตร วันโกน อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตได้ดีขึ้น และหากเป็นไปได้ให้ทำกุศลกับผู้มีพระคุณ และช่วยคนไว้ เพื่อยามทุกข์ยากจะได้มีคนมาเลี้ยวแล และดูแลเราบ้างนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ให้สวดมนต์ทุกวันเกิด และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้ได้รับกุศล และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือการเปิดวิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ตรงไม่ตรงแม่นไม่แม่นยังไงสามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ